สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวราศีเมษสู่ช่อง Tarot Therapy by Tey นะคะ วันนี้เรามาพบกับเพื่อนๆชาวราศีเมษนะคะ ในช่วงของคริสต์มาสพอดีนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะมา Merry Christmas แล้วก็ Happy New Year นะคะ กับชาวราศีเมษด้วยนะคะเอ่อเพื่อนๆชาวราศีเมษนะคะ หรือเพื่อนๆที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะคะ ไปจนถึง สิบเก้า เมษายนค่ะ เรามาเช็คพลังงานภาพรวมของคุณนะคะ ในช่วงของเดือนมกราคม สองห้าหกห้า กันนะ ขอ Moonology หนึ่งใบนะคะ ให้กับชาวราศีเมษค่ะ It's time to take action นะคะ สำหรับชาวราศีเมษเห็นไหมเอ่ย <laughs> เออ นะคะ เป็นไพ่ของชาวราศีเมษด้วยนะคะ New Moon in Aries นะคะ โอ้ ในช่วงของเดือนมกราคมนี้นะคะ คุณจะกลับมาเป็นตัวเองแล้วนะคะ ชาวราศีเมษนะ คุณจะทุ่มเทนะคะ ในเรื่องของเป้าหมายในชีวิตของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินการลงทุน การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ เหมาะมากๆเลยสำหรับชาวราศีเมษนะ ที่จะเริ่มต้นทำอะไรนะคะ ในเดือนมกราคม สองห้าหกห้า นี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันที่ไพ่ทาโร่กันบ้าง ขอไพ่ทาโร่นะคะ เจ็ดใบค่ะ ให้กับชาวราศีเมษ เรื่องการงานการเงินนะคะ เจ็ดใบ ในช่วงเดือนมกราคม สองห้าหกห้า อ่ะ หยิบมาเกินหนึ่งใบ <laughs> โอเค เก็บไว้ก่อน โอเคค่ะ ใบแรกของคุณนะคะ Nine of Wands นะคะ อืม ในช่วงนี้เนี่ย ทุ่มเทกับงานมากเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็ทุ่มเทจนถึงขนาดที่ว่าท้อกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่างานค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ ในช่วงนี้นะ Ace of Wands Page of Swords Four of Swords Two of Pentacles นะคะ Ten of Swords ปิดท้ายด้วย ว้าว The Lovers โอ้ และที่หยิบเกินมาก็เป็น The Empress ด้วยนะคะ โอ้ <laughs> โอเคสำหรับชาวราศีเมษนะคะ ช่วงเดือนมกราคม สองห้าหกห้า นี้นะคะ มันจะมีการได้เริ่มต้นเรียนรู้อะไรใหม่ๆ การลงทุนใหม่นะคะ งานใหม่ ตำแหน่งใหม่ การศึกษา การเดินทางอะไร ไม่ว่าคุณจะโฟกัสอะไรอยู่นะคะ มันจะมีการได้เริ่มต้นแล้วนะคะ สิ่งที่คุณทุ่มเทมานะคะ แล้วก็มีการถามตัวเองด้วยว่าฉันจะไปต่อไหวไหมนะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันกำลังจะได้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นในเดือนมกราคมแล้วนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะมีในเรื่องของการคิดมากนะคะ พารานอยนะคะ ในเรื่องของความกลัวนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ หรืออุปสรรคอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่มันจะทำให้คุณเนี่ยสะดุดบ้างนะคะ คำพูดคำจาของคนอื่นที่ทำให้ตัวคุณเนี่ยรู้สึกไขว้เขวนะคะ แต่นะคะ ให้เวลานะคะกับตัวเองนิดนึงนะคะ ได้ศึกษาเรียนรู้กับมันนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะคะ ระวังที่จะเอ่อมีเรื่องของสุขภาพที่เสียไปด้วยในช่วงนี้นะคะ การเงินเนี่ยเตยมองว่ามันอาจจะยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ เพราะว่ามัน มันจะเป็นเรื่องของการหมุนเงินซะมากกว่านะคะ ประ ประคับประคองการเงินในกระเป๋าของคุณนะคะ แต่มันก็ยังดีนะ ที่มันยังมีเข้ามาอยู่บ้างนะคะ ให้คุณได้ไปชำระหนี้สินอะไรต่างๆนะคะ ก็ยังมีเข้ามานะคะ ให้ระวังในเรื่องของงานเอกสารนะคะ การกู้ยืมนะคะ การทำสัญญาอะไรต่างๆ ต้องระวังนะคะ เพราะว่ามันก็ยังคงมีเรื่องของการหักหลังอะไรอยู่นะคะ เรื่องของสุขภาพก็มาเป็นอันดับหนึ่งเช่นกันนะคะ อืม Four of Swords ออกมา Ten of Swords ออกมาตรงนี้นะคะ ระวังการที่จะทำอะไรที่ฝืนนะคะ ร่างกายตัวเองมากเกินไป แล้วก็จะล้มป่วยได้ในช่วงนี้นะคะ แต่มองว่านะคะ สิ่งที่เป็นปัญหาสำหรับคุณเนี่ย มันคือการที่ว่าคุณไม่ไว้เนื้อเชื่อใจ แม้กระทั่งตัวเองหรือคนรอบข้างนะคะ แล้วเพราะว่าคุณเคยเจออะไรที่มันค่อนข้างที่จะแย่ประสบการณ์ที่แบบหักหลังผิดหวังเสียใจการคดโกงนะคะ มาค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะในตอนนี้คุณจะพิจารณาคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณมากขึ้นนะคะ สำหรับชาวราศีเมษนะ แต่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็บอกคุณนะคะว่ามันไม่มีอะไรแล้วนะคะ สิ่งที่คุณเคยเจอมาเนี่ยมัน มันถึงแม้ว่ามันจะเป็นประสบการณ์ที่ไม่ดี แต่มันก็ได้สิ้นสุดลงแล้วนะคะ เอ่อ อาจจะไม่ใช่เรื่องของความรักก็ได้นะคะ The Lovers เข้ามานะคะ อย่างไรก็ตามมันจะเน้นไปในเรื่องของการที่ว่าคุณจะได้กัลยาณมิตรที่ดีนะคะ ได้ partner ที่ดีนะคะ ได้ผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะคะ ในเรื่องของการเงินการทำงานนะคะ เอ่อ มีคนที่ให้กำลังใจคุณนะคะ แล้วก็มาแบบจริงใจด้วยนะคะ ไม่ไก่กาอาราเล่แล้วนะคะ สำหรับชาวราศีเมษนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ขอให้คุณมองโลกในแง่บวกนะคะ แล้วก็เปิดรับสิ่งดีๆเข้ามาได้แล้วนะคะ อย่ามัวแต่กลัวนะคะ เอ่อ ดูแล้วเนี่ย เตยมองว่านะคะเอ่อนอกจากที่จะมีในเรื่องของเอ่อกำลังใจนะคะจาก partner นะคะจากหุ้นส่วนอะไรเนี่ยมันยังมีในเรื่องของการที่ว่าตัวเลือกทางเลือกเข้ามาในเรื่องของการทำงานด้วยนะคะอาจจะไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่นะคะที่เป็นเพศหญิงนะคะคุณแม่อะไรแบบนี้นะคะที่เสนอนะคะโปรเจกต์หรือโอกาสทางด้านการงานการเงินให้คุณนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็อาจจะได้มีในเรื่องของการคิดทบทวนนะคะว่าตัวคุณเนี่ยเออจะได้เริ่มงานอะไรใหม่ๆโปรเจกต์อะไรใหม่ๆร่วมกับคนคนนี้หรือเปล่าซึ่งเตยมองว่ามันจะส่งผลดีให้กับคุณด้วยถ้าคุณตัดสินใจอย่างรอบคอบนะคะว่าจะทำกับเขานะคะเอ่อตรงนี้นะคะเตยขอเตือนนิดนึงว่าอย่าเพิ่งเอาดวงโดยรวมไปตัดสินใจในเรื่องนี้นะคะถ้าอยากจะดูดวงเนี่ยทักมาดูส่วนตัวได้นะคะหรือใช้ในเรื่องของตรรกะของคุณเนี่ยคิดวิเคราะห์เองได้เลยนะคะเพราะว่าตรงนี้มันเป็นดวงโดยรวมเท่านั้นนะคะอย่าเอาไปตัดสินใจในเรื่องของ การเงินการงานอะไรที่มันสำคัญในชีวิตคุณนะคะแต่บอกได้เลยว่าแนวโน้มมันค่อนข้างดีนะคะอืม โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันที่เรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้างนะคะความรักความสัมพันธ์นะคะสำหรับชาวราศีเมษนะคะภาพรวมของคุณในช่วงของเดือนมกราคม สองห้าหกห้า นะคะ โอ้ retreat ค่ะ It's time to disconnect from the world นะคะสำหรับชาวราศีเมษนะ ในช่วงของเดือนมกราคมเนี่ยคุณจะมีในเรื่องของการที่ว่าได้ท่องเที่ยวเดินทางนะคะได้พักผ่อนได้ให้เวลากับตัวเองและคนที่คุณรักมากขึ้นนะคะมีการปรับความเข้าใจกันในบางคนบางคู่ที่มีปัญหากันอยู่ด้วยนะคะ ขอไพ่ สิบใบนะคะให้กับภาพรวมความสัมพันธ์ของชาวราศี เมษนะคะ ความรักความสัมพันธ์ภาพรวมของชาวราศีเมษในช่วงเดือนมกราคมสองห้าหกห้าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกัน โอเคค่ะ มาสิบใบ ใบแรกของคุณนะคะ Knight of Cups ค่ะอืมช่วงนี้เนี่ยมีความสุขนะคะมีเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวนะคะทำอะไรที่ตัวเองชอบนะคะหรือนะคะกำลังอาจจะเดินหน้าจีบใครอยู่นะคะในในช่วงนี้นะคะสำหรับชาวราศีเมษเนาะ Six of Cups ค่ะ Two of Swords Four of Cups Seven of Cups King of Swords นะคะ Ten of Wands Two of Pentacles The High Priestess นะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วย Five of Cups อืม สำหรับชาวราศีเมษนะคะ ที่ผ่านมานะคะ เอ่อ คนโสดนะคะ คุณไปทุ่มเทกับในเรื่องของการงานมากๆเลยนะคะ คุณมีในเรื่องของการที่ว่าอยากจะทำความฝันนะคะ ของตัวเองให้สำเร็จนะคะ ก็เลยไปทุ่มเทในจุดนี้มากเลยนะคะ ความรักความสัมพันธ์เนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะมีตัวเลือกอะไรเข้ามาเนี่ย คุณก็ไม่ได้สนใจนะคะ เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาสำหรับชาวราศีเมษ ความสัมพันธ์ไม่ค่อยเด่นนะคะ คนที่ไม่ชัดเจนนะคะ หรือคนมีคู่เนี่ย เตยมองว่าเอ่อ มันมีเรื่องของการที่ว่าทุ่มเทให้กับเรื่องการงานมากจนเกินไป เลยไม่มีเวลาให้กันนะคะ แล้วก็อาจจะมีใครบางคนเนี่ย ที่อาจจะมีในเรื่องของการพูดคุยนะคะ กับอีกคนนึงนะคะ ผ่านสื่อออนไลน์อะไรแบบนี้นะคะ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาก็เลย อ่า ค่อนข้างที่จะมีการงอน มีปัญหานะคะ มีการบล็อกอะไรแบบนี้นะคะ เอ่อ ในช่วงนี้นะคะ ชาวราศีเมษคุณพยายามที่จะง้อนะคะ คนของคุณนะคะ เขาเนี่ยนั่งงอนอยู่เลยนะคะ ในตอนนี้นะคะ เอ่อ ตอนนี้ถ้าจะ พูดคุยปรับความเข้าใจอะไรเนี่ย เตยมองว่าก็ขอให้รีบทำละกันนะคะ เพราะว่าตัวเขาเองกำลังคิด กลับไปกลับมาอยู่นะคะ มีความสับสนว่าจะให้โอกาสคุณดีไหม ช่วงนี้ยังเป็นช่วงจังหวะที่ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้ final นะคะ ในความรู้สึกของเขานะคะ แต่มันก็เป็นจังหวะที่ตอนนี้เขาก็ยังมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณอยู่นะคะ ตัวคุณเนี่ยคิดถึงเขานะคะ ยังคงรัก ยังคงผูกพันนะคะ หลับตาก็ยังคงคิดถึงเธอนะคะ ประมาณนี้นะคะ อาจจะมีในเรื่องของคนรักเก่าเข้ามานะคะ ในด้านของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรือคนโสดด้วยก็ได้นะคะ เอิ่ม เตยมองว่า ตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ควรจะต้องมีในเรื่องของการเดินทางนะคะ เอ่อ ความสัมพันธ์ที่มีเรื่องของระยะทางเนี่ยหาแผนการที่จะไปพบไปเจอกันนะคะ แล้วก็วางแผนร่วมกันนะคะ ที่จะได้ใช้เวลาร่วมกันนะคะ เอ่อ ต้องพูดคุยสื่อสารนะคะ เพราะดูแล้วตอนนี้งอนหนักมากทีเดียวนะคะ เออ สำหรับคู่รักนะคะ ของชาวราศีเมษนะ สำหรับคนโสดก็ดูแล้วน่าจะเด่นๆในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคนเก่านะคะ ที่ยังคงมีความผูกพันยังมีความคิดถึงกันและกันอยู่นะคะ อืม โอเค ในช่วงของเดือนมกราคม สองห้าหกห้า นะคะ เอ่อ ชาวราศีเมษนะคะ น่าจะมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจนะคะ เอ่อ คนโสดเนี่ยอาจจะมีทางเลือกเข้ามานะคะ คนเก่าคนใหม่นะคะ แล้วก็จะต้องตัดสินใจนะคะ ว่าจะเอาอย่างไรดีกับความสัมพันธ์นี้นะคะ มีในเรื่องของการสวดมนต์ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ มีการดูดวงนะคะ เกิดขึ้นนะคะ สำหรับชาวราศีเมษนะ มีการใช้ intuition ค่ะนะคะ มีเรื่องของการกล้ากล้ากลัวกลัวในความสัมพันธ์ว่าจะไปต่อกับคนใหม่หรือจะให้โอกาสคนเก่าดีอะไรแบบนี้นะคะ รักพี่เสียดายน้องแหละนะคะ ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ เอ่อ ถ้ายังตัดสินใจไม่ได้นะคะ เตยคิดว่าก็ปล่อยไปก่อนดีกว่านะคะ ถ้ามันไม่ได้จำเป็นที่จะต้องรีบนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้คุณเนี่ยใช้เวลาทบทวนสิ่งต่างๆเนี่ยให้คุณมองให้ออกละกันนะคะ ว่าคุณควรที่จะต้องให้โอกาสกับทางเลือกไหนนะคะ อืม ประมาณนี้อาจจะมีเรื่องของการพูดคุยสื่อสารที่ตรงไปตรงมาระหว่างคนเก่ากับคนใหม่ด้วยนะคะ จะได้ไม่ทำร้ายจิตใจกันมากจนเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่ตัดโอกาสให้กับตัวคุณด้วยที่จะได้มีความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ เอ่อ สำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เตยคิดว่าคล้ายๆกับคนโสดนะคะ ทีเนี้ยต้องระวังในเรื่องของการตัดสินใจผิดพลาดด้วยนะคะ เพราะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ จะให้มันชัดเจนได้สักวันหนึ่งเนี่ยมันก็จะค่อนข้างยากนะคะ ถ้ามันมีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนกันมาในระยะเวลาที่ค่อนข้างนานแล้วนะคะ เขาจะชัดเจนกับคุณทำไม คุณเข้าใจไหม เออ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เตยมองว่าช่วงนี้นะคะ ขอให้คุณเนี่ยทำบุญสวดมนต์นะคะ แล้วก็ให้เวลากับตัวเองนะคะ ปฏิบัติธรรมบ้างอะไรบ้างนะคะ ให้ intuition ของคุณเนี่ยแข็งแรงนะคะ เพื่อที่จะให้คุณเนี่ยตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาดนะคะ แล้วก็ไม่ต้องมานั่งเสียใจนะคะ เพราะ Five of Cups เข้ามานะคะ เป็นบทสรุปด้วยนะคะ อืม มันมีโอกาสที่จะตัดสินใจผิดพลาดมากๆด้วยนะคะ สำหรับชาวราศีเมษนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ทักกันมาได้นะคะ เอ่อ ในเรื่องของความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่ดีอยู่แล้วเนี่ย ระวังในเรื่องของความคิดมากนะคะ ความคิดไปเอง ความมโนไปเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาเก่า แล้วก็ความกลัวในสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้นนะคะ ยังไม่อยู่กับปัจจุบันเลยนะคะ สำหรับคุณทั้งคู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพูดคุยสื่อสารนะคะ ปัญหาคือการสื่อสาร แล้วก็เวลาจะพูดคุยกันให้เลือกใช้คำที่ดีมีประโยชน์กับความสัมพันธ์ มี เอ่อ เป็นคำที่ฟังแล้วมันชื่นใจนะคะ ระหว่างกันและกันนะคะ อย่าเลือกใช้คำพูดที่มันรุนแรง อย่าพูดคำที่มันแบบตัดพ้อกันอะไรกันนะคะ ทำลายความรู้สึกกัน อันนี้ไม่ดีนะคะ ไม่สนับสนุนนะ เพราะว่ามันยังคง ด้วยความที่ Five of Cups มันเข้ามาเป็นบทสรุปเนี่ยแหละนะคะ เลยค่อนข้างที่จะเป็นห่วงว่าคุณจะเสียโอกาสในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ อืม โอเค มาดูกันที่ Angel Answer กันบ้างนะคะ ขอหนึ่งใบนะคะ ให้กับชาวราศีเมษนะคะ ในช่วงของเดือนมกราคม สองห้าหกห้า ค่ะ Improving Health นะคะ อืม นอกจากจะ เอ่อ มีเรื่องของการที่ว่าปรับความเข้าใจนะคะ ระหว่างกันและกันในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วนะคะ ก็อย่าลืมที่จะรักตัวเองด้วยนะคะ สำหรับชาวราศีเมษนะ เอ่อ ทานอาหารให้ตรงเวลานะคะ พักผ่อนให้เพียงพอ ดื่มน้ำวันละแปดแก้วนะคะ จะออกกำลังกายด้วยก็ได้นะคะ ให้เวลากับตัวเองบ้างนะคะ ให้เวลากับการรักตัวเองบ้างนะคะ คุณจะได้มีแรงมีกำลังใจที่จะไปดูแลคนข้างๆคุณ คนที่คุณรัก หรือเตรียมพร้อมกับความสัมพันธ์ที่มันจะมีเข้ามาในอนาคตนะคะ สำหรับชาวราศีเมษนะ อ่า โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ อะไรที่ดีก็เอาไปปรับใช้กันนะคะ อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ในคลิปเลยนะคะ แต่ก็ขอ อ่า สวัสดีปีใหม่นะคะ Merry Christmas กับทุกๆคนนะคะ ชาวราศีเมษขอให้คุณมีความสุขนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ การเงินที่มั่นคง การงานที่ดี ความรักที่ดี ความรักที่คุณคู่ควรนะคะ เอ่อ ก่อนที่จะจากกันไปนะคะ เตยฝากกดไลค์ กด subscribe นะคะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับเตยด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามนะคะ ทุกช่องทางนะคะ Facebook YouTube นะคะ TikTok แล้วก็ Amarin T V dot com นะคะ ฝากเอาไว้ด้วยนะคะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ